สนุกคิด
Yeah, yeah. That's right. Come on, come on, come on.
สนุกวิทย์ ช่างคิด และช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้คุณครูวิทยาของเราจะพาแก๊งเด็กช่างรู้ช่างคิดช่างถาม ไปเปิดหูเปิดตาที่สวนสัตว์ดุสิตครับ หรือที่ทุกคนรู้จักกันว่า เขาดินไงล่ะครับ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอะไร จะสนุกแค่ไหน ต้องคอยติดตามชมครับ
อ๋อคุณหมอสวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
ผมนัดเด็กๆของผมมาครับผมจะมาเที่ยวที่เขาดินนี่แหละครับจะดูสิครับผมโอ้โหนี่รถคงติดอยู่ครับมาสายครับคุณหมอเด็กนักเรียนของผมเองเลยครับเด็กตัวเล็กๆครับผม
ก็นี่ไงตรงนี้ไง
นี่ไหนครับ
นี่ไงข้างหลังคุณหันหลังกลับไปดู
นี่ โอ้โหอ้าวเด็กๆโอ
อ้าวอ้าวโอ้ย้นี่ครูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครูมาช้าก็ไม่บอกพวกเราเลยเหรอคะ
เอาสวัสดีครับ อืมน้อยๆหน่อยตุ๊ดตู่ครูนะมาถือตั้งนานมารออยู่ตั้งนานแล้วดีนะเนี่ยโชคดีนะที่ว่าคุณหมอเนี่ยมาแล้วมาเออมาเจอเรายืนอยู่ตรงนี้นี่ครูอยู่ตรงนี้ทำไมถึงไม่เห็นครูฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวครูพวกเราเนี่ยก็มายืนรอตรงนี้ตั้งนานแล้วนะคะ หรือว่า <laughs> พวกเราคงจะมองไปแต่ทางนู้นนะคะ
คุณหมอครับขอบคุณคุณหมอมากเลยที่พาผมกับเด็กๆมาเจอกันนี่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้นะครับผมมองไปทางนู้นเด็กมองไปทางนี้พรุ่งนี้คงหากันไม่เจอครับผมนะครับเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้คุณหมอจะพาพวกเราลุยบุกเขาดิน เย้
คุณผู้ชมครับ รายการช่างคิดช่างสังเกตวันนี้เรามากันที่เขาดินนะครับ ก็เพราะว่าเด็กๆเขาอยากรู้เรื่องการมองเห็น แต่เรื่องการมองเห็นนั้นทำไมถึงต้องมากันที่เขาดิน ใช่แล้วล่ะครับ ก็เพราะว่าเด็กๆนั้นอยากรู้เรื่องการมองเห็นของสัตว์ครับ
นี่จะบอกไงว่าถ้าเกิดว่าเรามีตาเหมือนสับปะรดนะเราคงมองเห็นกันไปแล้ว
สับปะรดมันมองเห็นได้ด้วยเหรอครับ
โอ้โหเปรียบเปยเราจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะจะมีการกำหนดให้มีลูกกระตาเหมือนกับคนเนี่ยก็มีตาสองข้างมีตาซ้ายมีตาขวาไง
แล้วคนมีตาเป็นอย่างนี้มองไปได้ข้างหน้าแต่นี่ตาม้า อยู่ซ้ายข้างขวาข้างอยู่กันคนละข้างเลยมันมองเห็นได้ยังไงเหรอครับ นั่นสิเบนนั่นสิครู สัตว์กับคนมองเห็นต่างกันยังไงครับ
อื
นั่นสิคะครูมันต่างกันยังไงคะ
ม
ใช่ค่ะมันต่างกันยังไงอะคะ
อืมเออ อ้าวนั่นนั่นน่ะสิครับคุณหมอครับก็มองแตกต่างกันยังไงอะครับ ฮะ คนกับสัตว์กับการมองเห็น
น้องๆคงสงสัยกันว่าคนหรือสัตว์มองเห็นเหมือนกันหรือไม่ วันนี้มีคำตอบมาให้แล้วครับ เริ่มกันที่แสงเป็นพลังงานที่ทำให้เกิดการมองเห็น ในทางฟิสิกส์ถือว่าแสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งครับ โดยแสงมีคุณสมบัติในการกระจายพลังงานออกมาที่ความยาวคลื่นต่างๆกันโดยแถบพลังงานที่มีอิทธิพลต่อตาของคนเราและทำให้เกิดการมองเห็นนั้นเป็นเพียงช่วงแคบๆ เราเรียกช่วงนี้ว่า visible spectrum หรือแสงที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าและแสงอยู่ใต้แสงสีแดงเราเรียกกันว่าแสงอินฟราเรด ส่วนแสงที่อยู่เหนือสีม่วงนั้นก็คือแสงอุลตราไวโอเลตซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ แสงที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั้นเราสามารถแยกให้เห็นแถบของการกระจายพลังงานอย่างกว้างๆได้เจ็ดแถบสีนั่นก็คือสีรุ้งนั่นเองครับ ประกอบไปด้วยสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงและน้องๆรู้ไหมครับว่าแสงสามารถผ่านวัตถุบางชนิดได้แต่แสงไม่สามารถผ่านวัตถุทึบแสงได้นะครับเช่นแผ่นเหล็กผนังคอนกรีตเพราะวัตถุทึบแสงจะสะท้อนแสงบางส่วนและดูดกลืนแสงไว้บางส่วนและเกิดเงาได้เมื่อใช้วัตถุนั้นได้กั้นลำแสงเอาไว้ส่วนวัตถุโปร่งใสเป็นวัตถุที่ยอมให้แสงเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงผ่านไปได้เช่นอากาศน้ำเป็นต้นเราจึงสามารถมองผ่านวัตถุโปร่งใสและเห็นสิ่งต่างๆได้ส่วนวัตถุโปร่งแสงเช่นกระจกฝ้าพลาสติกฝ้าวัตถุเหล่านี้แสงจะผ่านเข้าไปได้แต่จะกระจายแสงออกไปโดยรอบทำให้แสงเคลื่อนที่ไม่เป็นเส้นตรงเมื่อเคลื่อนที่ผ่านวัตถุโปร่งแสงทีนี้เรามารู้กันสักทีว่าการที่คนเรามองเห็นได้นั้นก็เพราะแสงเข้าไปที่ตาผ่านกระจกตารูม่านตาและผ่านอวัยวะสำคัญต่างๆไปยังสมองและภายในดวงตาจะมีอวัยวะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเรียกกันว่าเรตินาเรตินามีหน้าที่รับแสงและเปลี่ยนแสงเป็นกระแสประสาทโดยมีเซลล์รับแสงอยู่สองประเภทนะครับคือเซลล์รูปแท่งและเซลล์รูปกรวย เซลล์รูปแท่งจะทำหน้าที่รับแสงทำให้มองเห็นรูปร่างของวัตถุต่างๆได้ ส่วนเซลล์รูปกรวยทำหน้าที่รับสีทำให้มองเห็นวัตถุมีสีต่างๆและการที่เซลล์รูปกรวยจะทำงานได้ดีนั้นต้องมีแสงสว่างมากๆนะครับเด็กๆส่วนสัตว์ก็มีวิธีที่มองเห็นต่างๆกันไปตามลักษณะโครงสร้างของดวงตาครับและสัตว์ในโลกนี้มีมากมายถ้าจะให้พูดทุกชนิดเนี่ยคงไม่ไหวดังนั้นพี่ขอยกตัวอย่างสัตว์บางชนิดก็แล้วกันนะครับเริ่มกันที่สัตว์ที่หากินตอนกลางคืนทั้งหลายก็เช่นงูนกฮูกนกแสกหรือหนูพวกนี้มันสามารถมองเห็นแสงในช่วงคลื่นอินฟราเรดได้มันจึงจะมองได้ชัดในเวลากลางคืนเหตุก็เพราะพวกมันมีเซลล์รับแสงมากกว่าเซลล์รับสีนั่นเองครับส่วนพวกนกต่างๆนั้นมันจะมองเห็นแสงในช่วงคลื่นอัลตราไวโอเลตได้ มันจึงมองเห็นสีและแสงได้ดีในเวลาสว่างพอเวลาใกล้มืดมันจะต้องกลับรังทันทีเพราะมันจะมองไม่เห็นอะไรในความมืดเลยครับส่วนพวกผึ้งแมลงวันหรือแมงปอนั้นน้องๆรู้ไหมครับว่า เจ้าพวกนี้มีดวงตาที่ใหญ่มากถึงสองในสามของส่วนหัวและดวงตาของมันประกอบด้วยเลนส์รูปหกเหลี่ยมหลายพันเลนส์เรียงต่อกันคล้ายๆกับรังผึ้งพวกมันจึงมองภาพจากเลนส์แต่ละส่วนมาประกอบกันเป็นภาพเดียวกันก็คล้ายๆภาพจิ๊กซอว์ไงล่ะครับน้องๆและผึ้งบางสายพันธุ์ใช้ช่องท้องเพื่อสัมผัสหาพื้นที่แม่เหล็กเพื่อการนำทางครับ มาที่สัตว์ชนิดต่อไปที่ขอเลือกกิ้งก่าก็แล้วกันนะครับกิ้งก่ามันสามารถกรอกตาไปมาในระยะกว้างมันจึงสามารถเห็นสองทิศทางในเวลาเดียวกันสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับทีนี้เรามาดูพวกปลาที่อยู่ใต้น้ำกันบ้างครับเริ่มที่ปลาทะเลโดยเฉพาะพวกที่อยู่ในทะเลลึกๆมันจะมีอุปกรณ์ที่คล้ายๆกับท่อนไม้ ยี่สิบห้า ล้านอันต่อหนึ่งตาซึ่งไวต่อแสงมันสามารถเดินทางและหาทางออกจากทะเลลึกได้ส่วนพวกปลาน้ำจืดบางชนิดสามารถที่จะแยกประสาทเพื่อให้มองเห็นได้ทั้งในน้ำและอากาศไปพร้อมๆกันและสุดท้ายมาที่สัตว์ตัวใหญ่ๆกันบ้างขอเป็นม้าก็แล้วกันนะครับม้าสามารถมองได้ถึง สามร้อยห้าสิบเจ็ด องศามันจึงมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวมันในขณะหน้าตรงมันจึงมีนิสัยที่ขี้ตกใจง่ายน้องๆเคยสังเกตไหมล่ะครับว่าเวลามีการแข่งม้าทำไมต้องปิดตาด้านข้างของม้าด้วยก็เพื่อให้มันจะได้มองเห็นข้างหน้าได้อย่างเดียวเพื่อให้วิ่งไปข้างหน้าไม่ต้องสนใจสิ่งรอบข้างไงล่ะครับน้องๆทีนี้น้องๆก็คงทราบกันแล้วนะครับว่าคนและสัตว์ก็จะมีการมองเห็นที่แตกต่างกันไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างและลักษณะของดวงตาแต่ไม่ว่าจะดวงตาแบบไหนหรือประกอบไปด้วยอะไรสัตว์ทุกตัวย่อมปรับเปลี่ยนไปตามวิวัฒนาการเพื่อการอยู่รอดครับ
ช่างสังเก เรียนรู้
เพราะฉะนั้นนะครับเด็กๆตำแหน่งตาของสัตว์แต่ละชนิดนั้นเขาจะมีเหตุและผลของเขาเอง อย่างเช่นฮิปโปตามันอยู่ข้างบน
เพราะอะไรอะครับ
อ้าวเพราะว่าเอาไว้มองคนที่เข้ามาดูมันไง <laughs> คุณหมอขำนะ <laughs>
ครูคะ
เออ
ขอความจริงเถอะค่ะ
โอ้โหอุตส่าห์หัวเราะจะเปลี่ยนเรื่องซะหน่อยเออเออเออคุณหมอครับ คุณหมอมีดีวีดีเรื่องราวชีวิตของฮิปโปไหมครับ อ๋อ เรื่องกล้วยกล้วยเด็กๆนะ ที่ตาของฮิปโปเนี่ยนะอยู่ค่อนข้างจะอยู่ข้างด้านบนเนี่ยเพราะว่าเวลาที่มันดำน้ำลงไปหูและตาของฮิปโปจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อมองเห็นแล้วก็ได้ยินอย่างชัดเจนไงเพื่อเป็นการป้องกันศัตรูของมัน <laughs> อ่ะ
แล้วครูคะตาแบบไหนมองเห็นได้ดีที่สุดล่ะคะ
อ้าวอันนี้มันก็แล้วแต่นะจ๊ะนาดาประโยชน์แตกต่างกันว่าแต่ตาของใครกับของมันแล้วตรงนี้ตาใครล่ะเนี่ย
ผมครับ
โอ้ยจริงเหรอ
ตาผมถามบ้างครับครู
อืม
ตาคนกับสัตว์ ใครมองเห็นได้ดีกว่ากันเหรอครับ
โอ้ตาคนกับสัตว์ใครมองเห็นได้ดีกว่ากันเหรอ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่ว่าพวกเราเนี่ยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดีกว่าไหมมะเออแล้วทิ้งครูไว้นี่แหละ
อืม ดีดี
ดีค่ะ
เฮ้ยเอาจริงดิ
ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกค่ะครู หนูอยู่ค่ะ หนูอยู่ที่นี่กับแชมป์เราวางแผนกันแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเถอะเบนปะ
ไปเลย
เดี๋ยวมานะคะครู
บ๊ายบาย
พักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาเรียนรู้เรื่องสนุกๆกันต่อ รับรองว่ามีอีกเพียบครับน้องๆ ว่าแต่พี่ตุ๊ตู่กับน้องเบนจะไปไหนกันนะ อยากรู้เจอกันช่วงหน้าครับ
ช่างคิดและช่างสังเกต รู้เรื่องวิทย์ ช่างคิดและช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ
พี่คะสวัสดีค่ะขอโทษนะคะคือว่าวันนี้พวกเราสองคนจะมาหาความรู้เรื่องของการมองเห็นของคนกับสัตว์อะค่ะคือจะไปถามได้ที่ไหนอะคะ
อ๋อเรื่องนี้ต้องถามอาจารย์นุชเลยนะคะทางด้านนู้นนะคะ
อ๋อ
อาอาจารย์นุชมาพอดีเลยค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะคือว่าวันนี้พวกเราสองคนอยากจะมาหาความรู้เรื่องของการมองเห็นระหว่างคนกับสัตว์อะค่ะ
ครับผมงั้นเชิญทางนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
และแล้วน้องๆทั้งสองก็มาถูกที่แล้วล่ะครับถ้าอยากรู้ว่าคนหรือสัตว์จะมีการมองเห็นที่ดีกว่ากันที่นี่ให้คำตอบได้แน่นอนครับ ท่านนี้แหละครับถูกเพลงเลยอาจารย์วุฒิทักษิณธรรมครับไขข้อสงสัยของเด็กๆได้แน่ๆครับชัวร์
อาจารย์คะแล้วอย่างสัตว์เนี่ยมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนคนหรือเปล่าคะ
สัตว์มันก็จะไม่สามารถมองเห็นได้เหมือนคนทุกประการนะครับก็แล้วแต่ชนิดของสัตว์ ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของลูกตาของสัตว์ว่าจะเป็นยังไงบ้าง บางชนิดก็สามารถมองเห็นกลางคืนได้ดี
อืม
อย่างพวก แมวพวกเสือพวกสุนัขอย่างเงี้ยครับก็สามารถมองในเวลากลางคืนได้ดีกว่าคนอย่างนกฮูกคาวอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเนื่องจากว่าโครงสร้างของตาของสัตว์พวกนี้จะมีส่วนเซลล์ที่ทำหน้าที่รับแสงมากกว่าเซลล์ที่ทำหน้าที่รับสีเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถมองเห็นภาพได้ ดีในเวลากลางคืนแต่แต่นะครับมีข้อเสียก็คือ แทนที่มันจะมองเห็นสีได้ชัดเจนสีมันจะน้อยลงเพราะว่าเซลล์รับสีมันลดลงเป็นรับแสงเฉยๆมันมันก็จะมองเห็นออกเป็นโทนที่จะออกเป็นเชิงขาวดำ
อืม
ก็จะแตกต่างและยัง
อืม
ยังมีสัตว์กลุ่มอื่นอย่างนกหรือแมลงเนี้ยสามารถมองเห็นลำแสงที่เป็นอุลตราไวโอเลตได้เพราะฉะนั้น สัตว์ก็จะสามารถมองเห็นสีที่แตกต่างไปจากเราอีกเนื่องจากว่าในโครงสร้างของลูกตาของสัตว์เนี่ยครับจะมี มีส่วนที่เป็นเลนส์แล้วก็มีส่วนที่เป็นเซลล์รับแสงกับเซลล์รับสีนั้น การที่สัตว์จะมองเห็นแสงสีได้เหมือนกับคนหรือไม่เหมือนขึ้นอยู่กับ จำนวนของเซลล์รับแสงกับจำนวนของเซลล์รับสีแตกต่างกันยังไงครับ
อืม ก็คือว่าถ้ามากก็คือมองเห็นอย่างเซลล์สีถ้ามากก็คือมองเห็นสีได้มากอ๋อ
ก็มองสีได้ดีใช่ครับ
สัตว์ตาบอดสีได้ไหมครับ
ได้ครับสัตว์ตาบอดสีได้เนื่องจากว่าโครงสร้างของ ของลูกตาของสัตว์เนี่ยครับ มันจะมีส่วนประกอบอย่างที่เคยได้พูดไปแล้วก็คือมันเป็นส่วนเซลล์ที่รับแสงกับเซลล์ที่รับสีเพราะฉะนั้นถ้าสัตว์มีเซลล์รับสีน้อยสัตว์ก็จะเห็นแสงเยอะ นั้น สัตว์ก็จะมองเห็นสีน้อยลงก็เท่ากับสัตว์ตาบอดสีลงไปหรืออาจจะเป็นเนื่องจากเหตุผลประการอื่นอย่างเช่นพวกผึ้งอย่างเงี้ยผึ้งก็ ตาบอดสีตาบอดสีสีแดงคือผึ้งไม่สามารถมองเห็นสีแดงได้เหมือนเรามองเห็นอย่างสุนัขเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมองเห็นเป็นภาพออกโทนขาวดำซะ เพื่อวัตถุประสงค์ในการดำรงชีวิตของสัตว์เหล่านั้น
ช่างคิดและช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ที่สวยงาม ที่สวยงาม ม ที่สวยงาม
อาจารย์ครับ แล้วสัตว์ชนิดไหนบ้างที่สายตาสั้นสายตายาวครับ
มันไม่ได้สายตาสั้นครับ แต่เขาเรียกว่าทัศนวิสัยการมองเห็นของมันต่างหากครับ
ก็มีอยู่บ้างบางสัตว์บางชนิดมันสายตาสั้นแต่มันไม่ได้หมายความว่าสายตาสั้นเหมือนมนุษย์คือเกิดมาปกติ แล้วสายตาสั้นไปเนื่องจากอะไรก็ตามเนื่องจากการทำงานผิดปกติหรืออะไรก็ตามแต่มันจะเป็นกลุ่มสัตว์ที่เกิดมาแล้วสายตามันสั้นอยู่แล้วโดยปกติ หรือยาวอยู่แล้วโดยปกติ
อืม ก็คืออาจจะแบบว่ามองที่สั้นไม่ชัดหรือว่ามองมองใกล้ๆไม่ชัดหรือว่ามองไกลๆไม่ชัดอ๋อ
มองไกลๆไม่ชัดมองไกลๆไม่ชัดใช่อย่างอย่างเช่นพวกกบพวกแอมฟิเบียนเนี่ยพวกสัตว์เล็ก
ค่ะ
สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยจะเป็นพวกกลุ่มสัตว์ที่สายตายาว คือถ้าไกลๆเนี่ย จะมองเห็นแต่พอใกล้ๆมองไม่เห็น ถ้าเคยลองสังเกตจะเห็นจิ้งจกเวลาจะกินแมลงมันเห็นแมลงจะคลานเข้าไปหาพอไปถึงใกล้ๆตัวแมลงปุ๊บแทนที่มันจะกินแมลงมันกลับหยุดแล้วมันก็ต้องยืดคอกลับมาเพื่อดูแมลงก่อนแล้วถึงจะพอเห็นแมลงขยับถึงจะกิน
ค่ะ อืม
ถ้าลองสังเกตก็จะมองเห็น อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่น่าจะมองเห็นได้ชัดในในบ้านเราเองเพราะว่าจิ้งจกทุกบ้านน่าจะมีอยู่
ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างนี้นี่มีวิธีแก้ไหมคะถ้าสมมติเราอยากจะให้สัตว์ตัวนั้นเนี่ยเห็นได้ปกติ ของมัน
วิธีแก้คือ
<laughs> อย่างแบบอย่างคนยังใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคืออย่างคนเนี่ยเอาอย่างอื่นเข้ามาแทนแต่สัตว์เนี่ยมันมันมันไม่สามารถคิดที่จะเอาอะไรเข้าไปแทนตัวมันได้เพราะฉะนั้น มันไม่สามารถจะเอาแว่นไปใส่ให้มันได้เพราะฉะนั้นตัวไหนสายตาสั้นก็คือสายตาสั้นถ้าผิดปกติไปจากธรรมชาติเดิม แต่โดยปกติแล้วสัตว์ที่สายตาสั้นหรือสายตายาวมันก็จะปรับตัวเพื่อที่จะ
อืม
อาศัยไอการสายตาสั้นหรือสายตายาวของมันเนี่ยให้เป็นประโยชน์อยู่แล้ว
อ๋อ
มันก็จะปรับตัวเข้ากับสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว
ค่ะโอเควันนี้พวกเราสองคนก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยเนาะพวกเราสองคนนะคะจะต้องขอตัวกลับไปก่อนนะคะยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้ของเราในวันนี้
ครับผม ครับ ไม่เป็นไรครับ
พอดีว่าทิ้งคุณครูเอาไว้อะค่ะ
ป่านนี้คุณครูรอแย่แล้วครับ
<laughs> ใช่ที่เขาดินใช่ไหมขอบคุณค่ะไปไป
เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ
พักสักครู่นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ที่
เขาดินค่ะ
ช่างคิดและช่างสังเกต
โอ้ยดูสิครับดูคุณหมอครับดูเด็กพวกนี้สิครับชอบทำตัวให้ผมเป็นห่วงอยู่เรื่อยเลยดูไปตั้งนานยังไม่กลับมาสักทีเนี่ยครับ
สองคนเนี่ย
สองคนสองคนไหน สองสอง อ้าวโอ้โห เฮ้ย ขำด้วยนี่รู้เหรอ
รู้ค่ะ
รู้ครับ
ฮะแล้วนี่ คุณหมอก็รู้เห็นเป็นใจกับเด็กด้วยเหรอครับ พยักหน้าด้วยโอ้โหสุมหัวลุมแกล้งผม <laughs> ว่าแต่มาถึงกันนานยังเนี่ย
แปดชั่วโมงแล้วครับ
แปดชั่วโมงแล้วนานเกินไปแล้วนี่ไปยังไงมายังไงอะไรกันเนี่ย
ก็พอดีพวกเราเนี่ยไปหาข้อมูลว่าคนกับสัตว์เนี่ยใครมองเห็นได้ดีกว่ากันนะคะครูเจ๋งมากๆเลยครู
โอ้โหเจ๋งกว่าที่ครูสอนหรือยังไง
ใช่ใช่ครับ
คุณหมอครับ เศร้า เศร้า
โอ๊ยแหม พวกเราแค่แหย่เล่นเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้เหรอ
เล่นกับครูสนุกจะตาย
โอ้โหแม่ชื่นใจขอบใจมากเลยนะที่ชมนะตุ๊ตู่นะอ่ะละวันนี้ก็เต็มที่กับการเรียนรู้เรื่องราวของการมองเห็นของสัตว์กันแล้ว รีบกลับก่อนดีกว่าก่อนที่พระอาทิตย์จะตกลงมาแล้วก็มืดเราเราก็มองกันไม่เห็นดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับครู
อ่ะ
อยากรู้อีกอย่างเดียวการมองเห็นของสัตว์มันมีประโยชน์อะไรเหรอครับ
โอ้ดีมากๆเลยดีนะที่ครูเนี่ยข้อมูลแน่นปึกงานนิดเดียวตั้งใจฟังกันนะครับ
เรามาทราบถึงประโยชน์ของการมองกันนะครับ ประโยชน์ของการมองเห็นของสัตว์แต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์ก็แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับวิวัฒนาการการปรับตัวของสัตว์แต่ละชนิดว่าจะให้การมองเห็นของมันมีประโยชน์ในด้านไหนครับแต่ที่แน่ๆประโยชน์การมองเห็นที่สำคัญที่สุดของสัตว์ทุกตัวหรือแม้กระทั่งมนุษย์ก็คือทำให้เห็นสิ่งต่างๆเพื่อที่สามารถทำกิจกรรมต่างๆหรือใช้ในการดำรงชีวิตครับ วันนี้จะยกตัวอย่างสัตว์ที่มีประโยชน์จากการมองพิเศษพิเศษนะครับเริ่มกันที่พวกปลาตัวเล็กๆหรือพวกเก้งกวางครับหรือสัตว์ที่มีกีบทั้งหลายพวกนี้จะมองเห็นภาพมุมกว้างด้านหน้าด้านหลังโดยไม่ต้องหันหัวเพื่อเป็นการส่องหาศัตรูไปพร้อมๆกับหาอาหารการเล็มหญ้านั่นแหละครับและพวกสัตว์นักล่าทั้งหลายเช่นเสือสิงโตมันจะมีการมองที่สามารถกะระยะของเหยื่อได้ฉะนั้นเวลามันล่าเหยื่อเปอร์เซ็นต์การพลาดที่จะอดได้เหยื่อนั้นน้อยมากครับและมีสัตว์นักล่าอีกชนิดหนึ่งที่ใช้ประโยชน์จากการมองเห็นได้อย่างชาญฉลาดนั่นคือปลาเสือพ่นน้ำมันสามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่เหนือน้ำได้ถึง สามถึงห้า ฟุตและสามารถพ่นน้ำได้สูงถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเหตุที่มันพ่นน้ำก็เพราะเพื่อใช้ยิงเหยื่อให้ตกมาผิวน้ำและกินเป็นอาหารปลาเสือเป็นนักยิงที่แม่นมากมันจึงสามารถคำนวณองศาการยิงได้ถูกต้องและแม่นยำส่วนดวงตาที่กลมโปนของมันนั้นก็มีส่วนช่วยให้มันเล็งได้แม่นยำขึ้นอีกครับ น้องๆรู้จักนกปากซ่อมกันไหมครับ นกชนิดนี้เวลามันก้มหัวและทิ่มปากลงดินเพื่อหาอาหารมันจะมองเห็นศัตรูจากด้านหลังได้เพราะตำแหน่งของตาที่สุดพิเศษที่ค่อนไปทางด้านหลัง แต่ถ้าเป็นนกยางตาของมันจะอยู่ด้านล่างมันจึงสามารถมองเห็นเหยื่อที่ต่ำจากตัวลงไปโดยไม่ต้องก้มลงไปมองครับ ตัวสุดท้ายก็คือสัตว์ตัวโปรดของน้องๆหลายคนนั่นเองก็คือเพนกวินไงครับเพนกวินเป็นสัตว์ที่ต้องลงทะเลไปหาอาหารมันจึงสามารถมองเห็นและลืมตาในน้ำได้แต่เมื่อมันขึ้นบกมันจะกลายเป็นเพนกวินสายตาสั้นทันทีแต่มันสามารถมองได้ทุกระดับยกเว้นสิ่งที่อยู่เหนือศีรษะของมันเองครับนอกจากสัตว์จะใช้ประโยชน์จากดวงตาของมันเองแล้วมนุษย์เรายังจำลองการมองเห็นของสัตว์มาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆตัวอย่างก็เช่นเวลาฮิปโปอยู่ใต้น้ำดวงตาของมันจะโผล่มาเหนือน้ำมนุษย์ก็นำประโยชน์ในเรื่องนี้มาดัดแปลงเป็นเรือดำน้ำที่มีกล้องโผล่มาเหนือน้ำเหมือนกับตาของฮิปโปหรืองูที่สามารถมองเห็นได้ดีในเวลากลางคืนมนุษย์ก็นำมาดัดแปลงเป็นกล้องอินฟราเรดไงล่ะครับน้องๆเห็นไหมครับว่าประโยชน์จากการมองเห็นของสัตว์นั้นน่าเหลือเชื่อจริงๆมันสามารถใช้ประโยชน์จากการมองเห็นควบคู่กับการดำรงชีวิตได้อย่างคุ้มค่าแต่อย่าลืมนะครับไม่ว่าสายตาของสัตว์หรือของคนก็มีวันเสื่อมฉะนั้นต้องดูแลรักษาให้ดีจะได้มีไว้ใช้นานๆครับ
โอเคเข้าใจแล้วใช่ไหมเด็ก
เข้าใจแล้วค่
เข้าใจแล้ว
ๆ
ะ
ครับ
งั้นกลับมาได้แล้วนะ
ครับ
ก่อนอื่นขอบคุณคุณหมอก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับผมขอตัวกลับก่อนนะครับไปเรากลับกันครับมา
ไป
เย้กลับบ้านแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปก่อนนะครับคุณหมอครับ
วันนี้นอกจากจะได้เห็นสัตว์ต่างๆนานาที่น่ารักแล้ววันนี้น้องๆยังได้เรียนรู้เรื่องการมองเห็นของสัตว์ทั้งสนุกทั้งได้ความรู้และไม่แน่ว่าเรื่องในวันนี้อาจจะทำให้น้องๆหลายคนได้แรงบันดาลใจที่โตขึ้นอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับสัตว์ทั้งสัตวแพทย์หรือผู้รู้เกี่ยวกับสัตว์ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับและกลับมาพบเรื่องราวสนุกๆทางวิทยาศาสตร์ที่น่ารู้อย่างนี้มีมาพร้อมให้ชมทุกสัปดาห์ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับช่างคิดช่างสังเกตครับก่อนจากกันมีเรื่องน่ารู้มาฝากกันครับ วันนี้เราจะมาไขความลับที่ว่าจริงหรือเปล่าที่วัวกระทิงไม่ชอบผ้าแดงและน้องๆคิดว่ายังไงครับจริงไม่จริงจริงไม่จริงถ้าคิดไม่ออกรอฟังเฉลยกันเลยครับคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าวัวกระทิงไม่ชอบผ้าแดงต้นเหตุของความคิดนี้อาจมาจากการเห็นนักสู้วัวกระทิงหรือมาทาดอร์ใช้ผ้าคลุมสีแดงหลอกล่อหรือยั่ววัวให้โกรธไงล่ะครับแต่เรื่องนี้มีผลการศึกษาพบว่าวัวกระทิงเป็นสัตว์อีกชนิดที่มีอาการตาบอดสีจริงแล้ววัวกระทิงเห็นสีขาวและดำเท่านั้นสีอื่นๆจึงไม่มีผลต่อตัววัวครับแท้จริงแล้วผ้าแดงที่ใช้ล่อวัวนั้นเอาไว้ล่อสายตาคนดูเพื่อให้รู้สึกตื่นเต้นเร้าใจและเกิดอาการลุ้นครับแต่สิ่งที่วัวกระทิงโกรธโมโหหรือแสดงความก้าวร้าวออกมานั้นเพราะว่า ก่อนที่จะปล่อยวัวออกมานั้นน่ะ จะต้องทำให้มันโมโหซะก่อน เมื่อวัวออกมาแล้ว เห็นอะไรก็ขัดหูขัดตาไปหมด การเคลื่อนไหวของผ้าจึงทำให้วัวรู้สึกหงุดหงิดและรำคาญก็เลยวิ่งไล่ขวิดไงครับ และนักสู้วัวกระทิงทุกคนมีหน้าที่เพียงแค่เดินลงสนามและล่อวัวด้วยผ้าสีแดง แต่คนที่ทำเช่นนี้ได้ต้องอาศัยความชำนาญเป็นพิเศษ ต้องมีข้อมือที่แข็งแรง และสายตาที่ดีเยี่ยม และน้องๆห้ามเอาไปทำตามอย่างนะครับ มันอันตรายครับ
คิดและช่างสังเกต